สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาชมบ้านน็อคดาวน์ของลุงหารไม้เก่านะครับเราไปชมกันเลยนะครับ วันนี้ผมพามาชมบ้านน็อคดาวน์เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ บ้านหลังนี้นะครับขนาด 10x10 เมตร ราคา 650,000 บาทครับผม เราไปชมรอบๆบ้านพร้อมๆกันครับ หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ลุงหารไม้เก่านะครับ ติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งซื้อสั่งจองบ้านน็อคดาวน์ของลุงหารนะครับ ติดต่อได้เลย เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน คำอธิบายใต้คลิปนะครับ บ้านหลังนี้นะครับประกอบไปด้วย 1 ระเบียงบ้านใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็มี2ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 โถงใหญ่ๆแล้วก็มีซิงค์มีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ สำหรับทำครัวทำอาหารได้ ไปชมบนบ้านครับผม ขึ้นมาบนบ้านจะเจอระเบียงใหญ่ๆเลยนะครับกว้างๆมีม้านั่งให้เรียบร้อยครับผม บ้านหลังนี้สวยงามจริงๆครับ เข้าไปในบ้านนะครับมองเข้าไปด้านในเลยจะเป็นครัวนะครับ เคาน์เตอร์ครัว ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นห้องนอน ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ มีตู้เสื้อผ้าด้วยเป็นตู้บิวอินนะครับผม สะดวกสบาย ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับทุกๆท่านครับผม ที่ให้การติดตามนะครับ ให้กำลังใจ อันนี้ห้องนอนห้องที่2นะครับ มีห้องน้ำรวม1ห้องครับผม กว้างใหญ่โล่งน่าอยู่มากครับ หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ไม่อยากพลาดการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจ อยากจะได้บ้านสวยๆ อยากจะเยี่ยมชมบ้านน็อคดาวน์สวยๆนะครับ สามารถไปเยี่ยมชมได้ที่ลุงหารไม้เก่า อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามครับผม หรือว่าจะโทรไปติดต่อสอบถาม รายละเอียดบ้านนะครับ หรือ ติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบ้านนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรที่ผมได้ให้ไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจ ทุกๆการติดตาม ที่มีให้กับช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ